สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เข้ามาหรือยังครับ อันนี้เราไลฟ์สดในคืนประมาณกี่ทุ่มวะเนี่ยประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าเวลาไทยเนาะนะฮะตอนนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้อากาศที่ญี่ปุ่นอุ่นลงนะฮะอุ่นลงก็คือเมื่อวานนี้หนาวมากวันนี้อุ่นลงเพื่อนๆที่ประเทศญี่ปุ่นวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรครับสิ่งที่คนไทยขาดแต่คนญี่ปุ่นตอนนี้แอดมินช่วยเบาเสียงนะครับนี่เสียงเข้านะ <coughs> นะครับสิ่งที่คนไทยขาด แต่นะฮะแล้วควรจะมีนะฮะสิ่งที่คนไทยขาดแล้วควรจะมีคืออะไรนะฮะวันนี้เดี๋ยว สำคัญมากเลยนะฮะสิ่งที่คนไทยควรจะมีเลยนะฮะเดี๋ยวผมก่อนที่เรื่องเล่าเรื่องนี้ตอนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังฮิตเรื่องอะไรครับกำลังฮิตเรื่องนี้ฮะคนกินกาแฟกลางถนนหนาวหนาวคุยกันยืนกลุ่มคุยกันแบบนี้เห็นข้างหลังไหมฮะยืนกลุ่มคุยกันนะฮะยืนกลุ่มคุยกัน <coughs> ยืนกลุ่มคุยกันนะฮะ เห็นไหมฮะ ยืนกลุ่มคุยกัน ผมพูดใหม่นะครับ สิ่งที่คนไทยควรจะมีและคนไทยขาดอยู่นะผมจะเล่าให้ฟังคือเรามีมือไม้มือเท้าเหมือนกันนะฮะนี่ก็เป็นเดี๋ยวนะผมจะให้ไม่ได้เห็นกัน นี่คือกลุ่มที่นะฮะเขายืนกินกาแฟกันนะยืนกลุ่มกินกาแฟกันนะฮะนี่กำลังฮิตกันยืนกันข้างกลางถนนกินกาแฟกันนะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพื่อนเข้าไปในแหล่งเริงรมย์ของชินจูกุนะครับแล้วก็จะเล่าให้เพื่อนฟังก่อนนะฮะวันนี้ขอบคุณครับที่แชร์ครับพูดใหม่นะสิ่งที่คนไทยขาดแล้วควรจะมีนะฮะสิ่งที่คนไทยขาดแล้วควรจะมีนะฮะหนึ่งในนั้นคือผมบอกเพื่อนๆเลยครับว่า นะฮะ มีมือมีเท้าเหมือนกันมีมือมีเท้าเหมือนกันแล้วก็มีอะไรที่ขาดผมอยากบอกนะมันคือรากแก้ว นะฮะ <coughs> มันคือรากแก้วนะฮะรากแก้ว ที่นะฮะ มีคนบอกบ่อยๆว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ ผมเพื่อนๆลองคิดดูครับว่า ยินดีด้วยสำหรับคนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ งงไหมฮะยินดีด้วยสำหรับคนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่า เมื่อคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้คุณก็จะไม่ลงมือ เมื่อคุณไม่ลงมือนะฮะเมื่อคุณไม่ลงมือ <coughs> นะ ก็จะไม่มีโอกาสที่จะนะ สำเร็จได้คนสำเร็จคือคนลงมือเยอะมีผลลัพธ์เยอะลงมือเยอะกว่าก็ย่อมมีผลลัพธ์เยอะกว่านะฮะคนที่บอก เห็นบ่อยมากนะฮะในเพจใน Facebook ของผมนะฮะบอกบ่อยมากนะฮะว่าเป็นไม่ได้หรอกเป็นไม่ได้หรอกนะฮะ <coughs> แน่นอนในเพจส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ มองบวก คนส่วนใหญ่เป็นคนที่บอกว่าสำเร็จได้คนส่วนใหญ่บอกว่า เป็นไม่ได้ นะฮะ แต่หลายคนบางคนแต่จะบอกให้ว่าถ้าในประเทศไทยมีคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้เยอะ คุณจะไม่มีการแชร์คุณจะไม่มีการลงมือ แล้วคุณก็จะไม่มีเมื่อลงมือน้อยกว่าคนอื่นก็จะมีผลลัพธ์น้อยกว่าคนอื่น ผมไปสัมภาษณ์ คนสำเร็จมาหลายพันคน คนสำเร็จมาคนสำเร็จบอกว่าอะไรคนสำเร็จบอกว่า เขา ลงมือทำเยอะกว่าคนอื่น เขาพลาดเยอะกว่าคนอื่นเมื่อพลาดเยอะกว่าคนอื่นก็มีโอกาสที่จะนะฮะ พลาดเยอะกว่าคนอื่นก็มีโอกาสที่จะ สำเร็จมากกว่าคนอื่น <coughs> นะแต่ถ้าเราบอกว่าเป็นไปไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เมื่อเราบอกว่าเราเป็นไปไม่ได้เราจะ ไม่ลงมือก็ยินดีด้วยเพราะนั้นถ้าในประเทศไทยเรามีคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้เยอะก็จะลงมือน้อยก็มีผลลัพธ์น้อยผมจะบอกครับว่าคนสำเร็จเนี่ย จะมี mindset ต่างกันตรงนี้ mindset ตรงไหนไหมฮะ mindset ที่ว่า เชื่อก่อนเห็นเพื่อนคำว่าเชื่อก่อนเห็นคนธรรมดาเห็นก่อนแล้วค่อยเชื่อเพื่อนงงคำนี้ตั้งใจฟังนะ เชื่อก่อนเห็นกับเห็นก่อนเชื่อคนสำเร็จเชื่อก่อนเห็นงงไหมฮะ คำว่าเชื่อก่อนเห็นนั่นหมายถึงอะไรไหมฮะ คำว่าเชื่อก่อนเห็นนี่หมายถึงอะไรไหมฮะ คำว่าเชื่อก่อนเห็นนั่นหมายถึง ยกตัวอย่างเช่น ในสมัยก่อนยังไม่เคยมีเครื่องบินมาก่อน คนก็หลายคนก็บอกว่าฉันสร้างเครื่องบินไม่ได้หรอกไม่มีทางสร้างเครื่องบินได้ สมัยก่อนไม่มีใครเห็นเครื่องบิน สมัยก่อนไม่เคยมีใครสร้างเครื่องบินมาก่อน สมัยก่อนไม่เคยมีใคร นะฮะมี เหล็กลอยฟ้ามาก่อนแต่เขาเชื่อว่าจะสร้างเครื่องบินได้ เมื่อเชื่อว่าจะมีการสร้างเครื่องบินได้ก็จะมีโอกาสที่จะนะเมื่อเชื่อว่าสร้างเครื่องบินได้ เมื่อเชื่อว่าสร้างเครื่องบินได้ นะฮะก็จะ เมื่อตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมพูดภาษาญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหม พูดภาษาญี่ปุ่นอยู่เนี่ย ไม่ใช่ผมพูดภาษาไทยอยู่คนรอบข้างมองผมเต็มเลยนะฮะดูรอบข้างเป็นอย่างนี้นี่เพื่อนๆดูคนรอบข้างเป็นอย่างนี้ กำลังเนี่ย พอผมหันปุ๊บเนี่ยรีบหนีไปใหญ่เลยนะฮะเขามีมารยาทอยู่ นะเขา <coughs> โอ้ยใครเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่มากอดผม อยู่มากอดผม อยู่แม่งมากอดผมไม่งงเลยอันนี้คือความเมาไงตอนนี้นะฮะคนอยู่ๆแม่งมากอดผมเฉยเลยตะกี้นี่งงไหมผมแม่งบ้า <laughs> มากอดผมงงเลยตะกี้นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นนะ ผมพูดใหม่นะ คน สำเร็จคือคนที่เชื่อก่อนเห็น นะคนสำเร็จคือคนที่เชื่อก่อนเห็น ไม่ใช่ว่าเห็นก่อนเชื่อเพราะเขาเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้เมื่อเชื่อว่าเป็นไปได้จะเกิดการลงมือทำไม่เคยเห็นเครื่องบินลอยฟ้าไม่เคยเห็นหลอดลอยฟ้าแต่เขาเชื่อว่าสักวันจะต้องสร้างเครื่องบินที่ลอยฟ้าได้ เห็นไหมฮะ เหมือนกันครับ หลายคน นะเชื่อว่านะฮะเดี๋ยวผมอยู่นี้กัน หลายคนฮะโอ้ ยังกิสกะ ไอ้ ชิบะกิสเพื่อนผมนะเพื่อนผม <coughs> เพราะเอาโอเคนะ แล้วจะบอกให้นะฮะ นี่มันประมาณจะ5 ทุ่มจะ6 ทุ่มมันนะเนี่ยจะ5 ทุ่มจะ6 ทุ่มคนยังเข้าคิวกันอยู่เลยดูดินะเข้าคิวกันอยู่เลยนะ ผมพูดกลับมาคุยใหม่นะกลับมาคุยใหม่นะคือว่า คนที่เชื่อก่อนเห็นเพราะฉะนั้นคนธรรมดา นะฮะ คนธรรมดาเนี่ยนะฮะจะเป็นคนที่ เห็นก่อนแล้วค่อยเชื่อ ฉันไม่เคยเห็นว่าชาไข่มุกมาขายในเมืองไทยได้ เป็นไงฮะเชื่อก่อนแล้วค่อยเห็น เชื่อก่อนแล้วค่อยเห็นครับ เพื่อนๆหลายคนฮะต้องรอให้ฉันเชื่อก่อนฉันถึงเห็นแต่พอชาไข่มุกเริ่มดังชาไข่มุกเริ่มดังค่อยมาเลียนแบบกัน มันไม่ทันแล้วครับมันช้าแล้วครับขอบคุณครับนะฮะมันไม่ทันมันช้าแล้วครับ เพราะฉะนั้น เขาอยากออกกล้องเขาอยากอ๋อโทษทีครับสิ <coughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมาอย่างนี้ดีกว่าคนมันพวกเมาเหล้าเยอะพอเมาเยอะมันก็จะพยายามจะมา ออกกล้องกับเราเยอะมาคุยกับเราเยอะนี่ตรงนี้เป็นย่านวัยรุ่นเยอะเลยนะฮะตรงนี้เป็นย่านวัยรุ่นเยอะเลยนะฮะ ชอบออกกล้องนะฮะชอบออกกล้องมาหาผม <coughs> โอเคเพราะนั้นเพื่อนๆผมจะบอกนะครับว่า คืออย่างเงี้ยเราส่วนใหญ่จะคิดว่า ตรงนี้สำคัญมากเลยนะสำคัญมากถ้าเราเชื่อก่อนแล้วเราก็เห็นเนี่ยนะไม่เชื่อเราก็ไม่ลงมือทำต้องเห็นคนอื่นก็ทำก่อนแต่ถ้าเราเชื่อก่อนเห็นก็คือเชื่อว่าจะมีไลน์ในโลกนี้เชื่อว่าจะมีมือถือในโลกนี้เชื่อว่าจะมีการผ่าตัดในโลกนี้มาก่อนนะฮะสมัยก่อนลองคิดดูว่าหมอนะฮะคนที่ผ่าตัดหัวใจครั้งแรกบ้าแล้วจะผ่าตัดเหรอจะเอาคนมาฆ่าจะแกงกันได้ยังไงนะฮะแล้วเป็นไงฮะถ้าคนทำอย่างนั้นป่านนี้ประเทศไทยหรือในโลกนี้จะมีการผ่าตัดกันหรือเปล่า นะฮะเพราะนั้นบางอย่างเพื่อน คำว่าเชื่อก่อนเห็นกับคำว่าเห็นก่อนเชื่อเนี่ยต่างกันนะเพราะนั้นคนสำเร็จคือคนที่เห็นก่อนเชื่อพูดอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คนที่ทำธุรกิจคนที่ทำธุรกิจนะฮะ คนที่ทำ <coughs> ธุรกิจเนี่ยนะฮะ ไลฟ์ซับผมเล่ากันก่อน ภายใน8ปีมีรายได้หมื่นล้านภายใน8ปีจากคนธรรมดานะฮะทำธุรกิจอะไรผมเคยเล่าให้เพื่อนฟัง ทำธุรกิจ นะฮะทำธุรกิจ3วันเลิกนั่นหมายถึงอะไรเริ่มต้นจากแฟนของตัวเอง แฟนของตัวเองเป็นคนอ้วนนะแฟนสาว แล้วเขาเป็นกำลังใจช่วยให้แฟนสาวตัวเอง ช่วยให้แฟนสาวตัวเอง ลดน้ำหนักได้แต่คนส่วนใหญ่ลดน้ำหนักไม่ได้เขาก็เลยมาทำธุรกิจ3วันเลิก3วันเลิกคืออะไรคนส่วนใหญ่อยากลดน้ำหนักแต่ภายใน3วันภายใน1เดือนล้มเหลวอยากเก่งภาษาอังกฤษภายใน3วันล้มเหลวเขาก็เลยจ้างทำการเทรนนิ่งให้คนเนี่ยลดน้ำหนักได้จริงภายใน1เดือน แล้วถ้าไม่ นะฮะ ถ้าไม่สำเร็จจะคืนเงินให้ เพราะฉะนั้นทำธุรกิจแบบนี้นะฮะฝากแชร์นะครับเดี๋ยวผมเดินกลับบ้านดีกว่านะผมไม่มีเวลาแล้วผมต้องไปทำธุรกิจต่อนะฮะทำงานต่อนี่ครับเป็นคือย่านเริงรมย์นะฮะดู ย่านเริงลมเขามาเข้าคิวทำอะไรกันเนี่ย เข้าคิวทำอะไรกันเนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะโอเคเข้าคิวทำอะไรกันเยอะแยะเลยนะฮะดูนะฮะตอนนี้มีคนกันมานี่คือ5 ทุ่มจะเที่ยงคืนเลยฮะยังมีคนเข้าเยอะขนาดนี้เลยนะฮะผมกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า <coughs> นะฮะโอเคพาเพื่อนๆกลับบ้านกันแล้วกันนะฮะนี่คือเวลา5 ทุ่มนี่ที่เมืองไทยกี่โมงเพื่อนๆช่วยเขียนหน่อยผมจำเวลาไม่ได้ผมดูมือถือได้นี่หว่าลืมไป ดูมือถือนี่กี่โมง โอ้นี่ฮะ จะเที่ยงคืนแล้วจะเที่ยงคืนแล้วคนเยอะมากเลยนะฮะเที่ยงคืนกันแล้วนะฮะวัยรุ่นกันเพียบเลย นะครับโอเค <coughs> เพราะฉะนั้นเมื่อเรากลับมาคุยต่อนะฮะคนที่ทำธุรกิจ 8 ปีได้หมื่นล้านเนี่ยผมได้เพื่อนนะนี่ในย่านกลางคืนเนี่ยจะมีตำรวจเดินผ่านแบบนี้นะฮะตำรวจ นั่นหมายถึงอะไรจะเดินอยู่เรื่อยๆเดินอยู่เรื่อยก็ทำให้คนเนี่ยไม่กล้าทำผิดกันนะไม่กล้าขายยาไม่กล้าทำผิดกันนะ กลับมาใหม่ แล้วคนที่นะฮะ บอกว่า8 ปีทำรายได้เป็นหมื่นล้าน คนก็จะบอกว่ามันต้องโกงแน่นอนมันต้องทำอะไรผิดแน่นอนผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะวันที่ผมบอกวันนั้นนะฮะว่า ไม่ใช่โกงไม่ได้ทำผิด คนหลายคนจะอิจฉาแล้วอิจฉาจะใช้คำพูดว่าคนที่สำเร็จคือคนโกงคนที่สำเร็จคือคน โกงคนที่สำเร็จต้องมีอะไรแน่นอนเลยเพราะอะไรครับเพราะจิตใต้สำนึกของเราจะบอกว่า ถ้าเราไปชมเขาว่าเขาเก่งนั่นหมายถึงว่าเรากำลังบอกตัวเองว่าตัวเองกระจอก ผมพูดใหม่นะ ถ้าบอกว่าเขาเก่งเมื่อไหร่ ยอมรับว่าเขาเก่งเมื่อไหร่ โดย ยอมรับเขาเก่งเมื่อไหร่คุณจะนะฮะ คุณจะมองตัวเองว่าตัวเองกระจอก เพราะฉะนั้นหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องโกงคนนั้นมันต้องทำผิดคนนั้นมันต้องมีเลขสไนแน่นอนเลยนะฮะนั่นแหละ แต่อย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะถ้าผมก็เหมือนกันนะเคยเป็นอย่างนั้นแต่ผมคิดอย่างนี้ฮะ เขาเก่งเขาต้องมีข้อดีเขาเก่งเขาต้องมีเหตุผลเขาเก่งเขาต้อง มีวิชาอะไรสักอย่างเราต้องไปเรียนรู้กับเขา ถ้าเราชมเขาว่าเก่ง ถ้าเราชมเขาว่าเก่งนะฮะ เราจะเรียนรู้จากเขาเราจะไปถอดแบบจากเขาเราจะไปหาเคล็ดลับจากเขา เมื่อเรารู้เคล็ดลับเราก็จะเป็นแบบเขาแต่ถ้าคุณนะฮะชมว่าเขากระจอกถ้าคุณไปบอกเขาว่ากระจอกเขาต้องมีเลขสไนแน่นอนคุณเกลียดเขาเมื่อไหร่คุณจะไม่เลียนแบบเขา คุณจะเป็นแบบเขาไม่ได้จำไว้นะฮะ คุณจะไม่เลียนแบบเขา แล้วคุณไปโทษเขาว่าเขาโกงหรือเขาทำอะไรผิดหรือเขาไม่มีอะไรนะ ถึงตอนนั้นคุณจะนะฮะ ถึงตอนนั้น คุณจะเป็นแบบเขาไม่ได้ ถึงตอนนั้นคุณจะเป็นแบบเขาไม่ได้จำไว้นะฮะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะฮะเพราะฉะนั้นผมกลับมาพูดใหม่ คนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ คนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้นั่นคือ ยินดีด้วยเลยผมบอกเลยฮะ คุณจะเป็นไปไม่ได้อย่างที่คุณคิดเลย แต่ใจคุณอยากให้สำเร็จใจคุณอยากให้ประเทศไทยไปได้ดีใจคุณอยากให้ สิ่งรอบข้างเป็นสิ่งที่ไปได้ดีแต่คุณบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เมื่อคุณบอกเป็นไม่ได้เท่ากับว่าคุณ <coughs> นะ เมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นไม่ได้นั่นหมายถึงว่าคุณ นะฮะ ยินดีด้วยที่คุณเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ในประเทศญี่ปุ่นมีไหมมีคนญี่ปุ่นที่บอกว่าเป็นไปได้นั่นมาจากไหนไหม <coughs> สำคัญฮะนั่นมาจาก ตอนเด็กๆคุณเป็นเด็กทารกคุณยังกล้าคุณยัง ทำอะไรคุณล้มคุณลุกใหม่ล้มแล้วคุณลุกใหม่ได้แต่พอคุณโตขึ้นเรื่อยๆ เจอคุณพ่อคุณแม่คุณครูแล้วคุณทำเองแล้วคุณล้มเหลวคุณพลาดบ่อยๆคุณเริ่มนะฮะ คุณเริ่มไม่เชื่อตัวเอง คุณเริ่มไม่เชื่อคนอื่นแล้ว นะฮะ พอคุณเริ่มไม่เชื่อคนอื่น แล้วก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณล้มเหลวบ่อยๆคนที่ล้มเหลวบ่อยๆก็จะเริ่มไม่เชื่อคนอื่นด้วยแม้แต่ตัวเองก็ไม่เชื่อด้วย ก็จะบอกว่าเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยากนะฮะ แทนที่ตอนนี้ต้องถามตัวเองนะ <coughs> คุณกำลังแพ้ตัวเองตอนเด็กๆอยู่หรือเปล่า คุณกำลังแพ้ตัวเองตอนเด็กๆอยู่หรือเปล่า นะฮะตอนเด็กๆคุณล้มกี่ครั้งคุณลุกกี่ครั้งนะฮะมีคุณพ่อคุณแม่หรือมีคนมาบอกตัวเองไหมว่าคุณยืนไม่ได้หรอกตอนที่คุณกำลังตั้งไข่ลุกตุ้ง อะไรนะตั้งไข่อะไร ตั้งไข่ลุกต้มไข่ตั้งป่ะฮะ ผมจำภาษาไทยไม่ได้แล้วนะ ที่บอกว่าคุณ ฮะเวลาคุณลุกคุณคลานอยู่คุณกำลังจะลุกขึ้นมาใหม่ มีใครบอกคุณไหมว่านะฮะมีใครบอกคุณไหมครับว่าคุณ ยืนไม่ได้ มีใครบอกไหม ไม่มีใครบอกคุณว่าคุณยืนไม่ได้มีแต่คนเชียร์เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยแต่มีอยู่เมื่อไหร่ที่คุณกำลังบอกคุณว่านะฮะ ฉัน เป็นไปไม่ได้หรอกประเทศไทยเป็นไปไม่ได้หรอกมีคนเลวอย่างนี้เยอะคุณก็เริ่มแชร์ แต่ถ้าคุณเริ่มแชร์นะฮะ ถ้าคุณแชร์กับคนอื่น ถ้าคุณแชร์กับคนอื่น โทษทีฮะถ้าคุณแชร์สิ่งที่ผมเล่ามาเพราะเป้าหมายของผมอยากจะพัฒนาประเทศพัฒนาสังคมถ้าคุณเริ่มแชร์ คุณ พวกเราก็จะมีโอกาสเพราะอะไรครับผมเชื่อว่าการแชร์ทำให้ นะฮะ ผู้ใหญ่หรือคนอื่นเขาได้เห็น คลิปของเราเพจของเรา เราก็จะมีการลงมือทำเยอะเมื่อลงมือทำเยอะก็มีผลลัพธ์เยอะ นะฮะ อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ครับ เราทำได้เราทำได้ครับผมคิดอย่างนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้เพจนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันครับโอเค แล้วคุยกันครับคุยกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะฮะ ทำไมนะครับ เพื่อนๆคนไทยเราป่วยบ่อย นะครับป่วยเพราะอะไรแล้วเรามีอะไรที่เราจะแก้ไขตรงนั้นได้ยังไงนะฮะต้องการให้ร่างกายแข็งแรงเมื่อร่างกายแข็งแรงเราก็จะมีภูมิต้านทานเยอะ เมื่อมีภูมิต้านทานเยอะนะฮะเราก็จะ นะฮะ มีชีวิตที่ดีและมีความสุขด้วยนะฮะโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย